สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Infinix นะครับ นั่นก็คือ Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี นั่นเองครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆ ที่มาพร้อมกับสเปคการใช้งานที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่เล่นจนหมดเกลี้ยง ชาร์จไปเต็ม ร้อย เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือ เขามาพร้อมกับการชาร์จ ร้อย วัตต์ All-Round FastCharge ครับผมก็คือชาร์จเร็วมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ ตัวอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากกล่องนะครับ เป็นเซตที่แถมมาภายในกล่องเนาะ ตัวนี้ก็กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ ร้อย วัตต์เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะ มาเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็โอเค ขออนุญาตเปิดสวิตช์แล้วก็เริ่มจับเวลานะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยมากๆเลย ฝาหลังเนี่ยคือมีความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะครับทุกคน ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีโหมดให้เราเลือกปรับด้วยนะว่าเราจะให้เขาชาร์จแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็จะมี สาม โหมดให้เลือกเนาะ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับตัว Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ก็จะมีตัว Note สี่สิบ Pro สี่ จี ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สเปคการใช้งานก็ได้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นจอ AMOLED ครับ จอโค้งสวยแบบนี้เลยนะครับทุกคน ตัวชิปของเขาก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ห้า จี นะครับ อ๋อโอเค เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องรอให้ไฟเขาขึ้นก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่ง ก็มาพร้อมกับแรม สิบสอง กิก บวกเพิ่มได้อีก สิบสอง กิกนะครับ ตัวแรมเนี่ยให้มาถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วก็หน่วยความจำให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล กล้องหลัง สาม เลนส์นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้ ความจุของเขาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ All-Round FastCharge เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ ลำโพงคู่ก็แน่นอนครับ ตัวเสียงเนี่ย Sound by JBL นะครับ เรื่องมิติอะไรต่างๆก็คือดีอยู่แล้วเนาะ ก็เหมือนกับตัวใน Note สามสิบ Series ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วน่าจะเปิดได้แล้วล่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็ตัวระบบชาร์จของเขาเนี่ยผมว่าดีนะ เขาให้เราเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะชาร์จแบบ มันจะมีน่าจะเร็วกลางแล้วก็ช้าอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกตามความที่เราต้องการได้เลย ถ้าเราแบบต้องการแบตเตอรี่เร็วๆ เราก็เลือกไว้เป็นแบบโหมดชาร์จรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย คือคือดีนะ ผมว่ามันจะได้เป็นการถนอมแบตเตอรี่ไปด้วยเนาะ เพราะว่าตัวชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยถ้าถามว่ามันเร็วไหมโอ้โห มันเร็วแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับทุกคน ในเรื่องตัวกระแสไฟของเขานะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเล่นเร่งแสงหน้าจอให้มันหมดเร็วๆนะแบตเตอรี่ อ่ะปรับสักประมาณนี้แล้วกัน ตัวจอของเขานะครับ จากที่ผมได้สัมผัสมาคือจอเนี่ยคือเนียนสวยใสดีมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว ระบบชาร์จกันนะครับ ก็จะมี smart เนี่ยก็น่าจะเป็นการเลือก auto หรือเปล่า นี่มีชาร์จในอุณหภูมิต่ำ smart แล้วก็ชาร์จเร็ว ผมขออนุญาตเลือกไว้ที่ชาร์จเร็วนะ พอเปลี่ยนมาชาร์จเร็วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปแบบนี้เลยครับ โอ้โห All Round Fast Charger Max เนี่ยหนึ่งร้อยวัตต์แบบนี้เลย คือแบบนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับการชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเจ้า Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ครับ กับชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ เดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ สามสิบเก้า นาทีนะครับผม แบตเตอรี่ของเราก็เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคน นี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โอ้โห ก็ถือว่า ใช้เวลาก็ โอเค ผมถือว่าเร็วนะ เร็วเร็วใช้ได้เลยนะครับ แล้วไอตัวเปอร์เซ็นต์ที่เขาแบบขึ้นก็คือขึ้นแบบปุ๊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 บเลยนะ ก็คือถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมชาร์จ สิบ นาทีแรกเนี่ยแบตเตอรี่ได้มา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลา สิบเจ็ด นาที ครึ่งชั่วโมงได้แบตเตอรี่กลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ไอเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใช้เวลาไป สามสิบเก้า นาทีนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มาลอง test ลองชาร์จให้ดูเนาะ แบตเตอรี่ของเขานะครับ ความจุอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ในเรื่องการเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวโหมดชาร์จแบบบายพาสมาให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือกระแสไฟเนี่ยจะตรงเข้าที่เมนบอร์ดเลยนะครับ จะไม่ผ่านตัวแบตเตอรี่ คนที่ชอบเล่นเกมต่อเนื่องนานๆ น่าจะถูกใจครับ ก็นี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า นาทีครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ